สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ Lazada เขามีช่องทางการแชทแล้วนะครับ ถ้าใครนะครับมีปัญหาหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับตัวสินค้ากับทาง Lazada นะครับ เราสามารถแชทสอบถามกับเขาได้โดยตรงเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเพื่อนๆก็เข้าไปล็อกอินปกตินะครับ เหมือนที่ผมเคยบอกไว้นะครับในคลิปก่อนๆวิธีการเข้าไปแชทนะครับ ให้เพื่อนๆมาตรงนี้นะครับ มาตรงคำว่าช่วยเหลือตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ มันจะมีคำว่าติดต่อ Lazada นะครับ ให้เพื่อนๆมาคลิกตรงนี้ได้เลย เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนมาด้าน ตรงกลางนี้นะครับ เขาจะบอกว่าหากคุณกำลังค้นหาคำตอบ ต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วน หรือต้องการให้คำแนะนำคุณสามารถติดต่อสอบถาม ของเราทางแชทเรายินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะให้บริการคุณ เวลาทำการเพื่อนๆสามารถแชทได้ตั้งแต่เวลา 9 โมงถึง 1 ทุ่มนะครับ วิธีแชทก็ด้านนี้เลยนะครับ หรือถ้าใครจะถ้าหลัง 1 ทุ่มแล้วเนี่ย เพื่อนๆจะต้องมาส่งเป็นอีเมลนะครับ เดี๋ยวเขาจะเป็นอีเมล สอบถาม ส่งไปทางอีเมลเพื่อนอ่ะ ก็ใช้งานได้เหมือนกันแต่ในส่วนของคลิปนี้เรามาแชทกับ Lazada ดีกว่านะครับ ให้เพื่อนๆจิ้มตรงแชทกับเรานะครับ เสร็จแล้วตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆใส่ชื่อนามสกุล ใส่ชื่อของคุณนะครับ อีเมลของเพื่อนๆนะครับ ที่เรา ล็อกอินไว้ หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ใส่เป็นตัวเลขเท่านั้นนะครับ หมายเลขคำสั่งซื้อก็คือที่ผมเคยบอกไว้นะครับ มันจะมี ตัวเลขหลาย ๆ ตัวตรงเป็น order tracking ของเราตรงนั้นนะครับ เอามากรอกตรงนี้นะครับ บริเวณนี้ เสร็จแล้วก็พิมพ์คำถามที่เราต้องการคำตอบนะครับ แล้วก็เริ่มการแชทตรงนี้ได้เลย โอเค ไปเริ่มกันเลยนะครับ อะไรนะครับ Lazada เขาจะมีเด้งข้อความขึ้นมาให้ด้านบนนิดหนึ่งนะครับ ว่าให้รอสักครู่ เสร็จแล้วก็มี Lazada Shopping เขาก็จะมาพิมพ์ออนไลน์อยู่นะครับ เขาก็จะพิมพ์มาแล้วนะครับ ขออภัยในความไม่สะดวกค่ะ เขาก็ให้เรารอแป๊บหนึ่ง นะครับ ผมถามไปว่าถ้าเกิดเรามีปัญหาเกี่ยวกับตัวสินค้าเนี่ย ถ้าเราคืนเงินแบบเก็บเงินปลายทาง Lazada จะคืนเงินให้ผมได้อย่างไรนะครับ เขาก็ส่งมาถามว่าไม่ทราบว่าสินค้ามีปัญหาอย่างไรคะ ทีนี้นะครับถ้าเพื่อนๆมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับตัวสินค้านะครับ เขาก็จะมีพนักงานคอยแชทสดให้ตลอดนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ คำถามของท่านได้รับคำตอบอย่างแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าใครนะครับมีปัญหาเกี่ยวกับตัวสินค้าอย่าลืม 9 โมงถึง 1 ทุ่มนะครับ ไปแชทกับ Lazada สดได้เลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์แล้วก็ดูคลิปอื่นๆได้ที่ท้ายคลิปนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ